ท่ามกลางผู้คนนับพันหมื่น
คือจริงๆรู้สึกว่าผู้หญิงกับผู้ชายอะมุมมองจะค่อนข้างต่างกัน
ในในในการมองความรัก
แบบ
เพียงคนเดียว
ใช่ผู้ชายรักด้วยสมองมากกว่าใจส่วนใหญ่นะเหมือนถ้าผู้ชายไม่เห็นหนทางสามารถทำใจตัดใจได้ง่ายกว่า
คนแค่ใครที่ใจตรงกัน มันจะมีสักวันใช่ไหม ที่จะได้เจอเธอ
จริงๆก็เชื่อแบบนั้นนะแต่ มันต้องไปด้วยกันทั้งสองข้างทั้งสองฝ่ายถ้าสมมติว่าคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยากมากแต่คือรักคนนี้อยากลงเอยกับคนนี้อยากทำโคตรๆสู้สู้ให้เต็มที่โอเคมันไม่ผิดมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่เขาก็ต้องสู้ไปกับคุณด้วยถ้าเขาไม่สู้ไปกับคุณก็ถอยเหอะเพราะว่าถ้าเกิดสู้ฝ่ายเดียว ไม่มีทางที่คนใดคนหนึ่งจะสู้เผื่ออีกคนหนึ่งได้จนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์